อย่าเลี้ยงขาอย่าเลี้ยงตรงนี้ปล่อยเลยตรงขาปล่อยเลยไม่ใช่มันไม่ใช่คลัตช์ มันเป็นเบรกเลย
เออเบรกเหรอ
ขึ้นลงนะ
โอเค
นี่ลองทำเองนะไม่ต้องขึ้นสุดมากนะแค่พอดีพอดีประมาณนะเดี๋ยวโจ๊กแตกอ่ะกดปุ่มนี้ กดปุ่ม เห็นปะนี่ปรับหน้า อ่ะกดนี้ยกขึ้น เห็นปะเขาเรียกเอียงตัวนะครับ อ่ะลองดันเดินหน้าดูดิยกงาขึ้นก่อน ดันเดินหน้าดันเดินเบอร์2
โอ้โห
กดเดี๋ยววางงาก่อน วางงาแล้วก็ยกขึ้นนิดนึงใจเย็นใจเย็นเอางี้พี่ control เดินพี่ control ตัวนี้ก่อนเดี๋ยว
ถอย
ผม control นี้ให้นะดูนะดันเดินหน้าดัน
เดี๋ยว
เดินหน้าเดินหน้าดิ ดันไปก่อนพี่ดันให้ได้ก่อน ดันให้ได้ก่อน ไม่เป็นไร พี่ดันให้ได้ก่อนเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะผมยกขึ้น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  ช้านิดหน่อยพี่เบอร์6แล้ว นั่นแหละเอาแค่นี้ นะทำทีละมือก่อนนะครับ โอเคเนี่ยเราจะ control เดี๋ยวผมจะ control ให้ยกขึ้นอีกเท้าสูงยกขึ้นเลยไม่เป็นไรนี่ นะ ทำไรนี่แทงไปเลยไม่ต้องก้มหน้า ใจเย็น ขึ้นนะยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นจะลงแป๊บเดียวลงแป๊บนี้รีบขึ้นเลย อะไรครับ เราจ่อแค่ตรงนี้พอ กลืนใส่เกียร์ว่างเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก สุดใส่เกียร์ว่างเกียร์ว่างดิเกียร์ว่าง
เลยแล้วเหรอ
กดอีกหน่อย เหยียบมาได้ดันกลืนดันเดินหน้ากลืนปล่อยเลยปล่อยเลยกลืน
อ๋อ
ดันแรงๆเลย
เข้าอ่ะ
ไปหมดไง โอเคมาหยุดโอเคพอเข้าใจยังยกงาขึ้นให้สุดปึ๊บไม่ต้องสุดตามพอถอยหลังใหม่ขออีกรอบนึง
ถอยแล้ว
เดี๋ยว ใส่เกียร์ช้าใส่เกียร์ก่อนดิ เหยียบให้สุดแล้วก็แทกลงเลยเหยียบปุ๊บกระแทกลงปั๊บ ปล่อยเลย
อ๋อมันถอยเองเหรอ
มันถอยนิดนึง เราดูได้ ได้ งาพี่โอ้ยาวลงดิ อันนี้ก็ลูกค้าก็จะขับเองแล้วนะครับผมนะเราจับมือถอย
เอาลองอยู่หลงมันหลงทางอยู่
ฮะ
มันกำลังหลงทางซ้ายขวาอยู่
ใช่ใช่ระวังงานเดียวยกงานขึ้นด้วย ปีนเกาะกลางแล้ว ยกงานขึ้นด้วยยกงานขึ้นด้วยใหญ่งานล้อพื้น เพราะเดี๋ยวใบตัดพัง
โอ้โห
ถอยหลังเร็วนี่นั่นก็ได้พี่
หลงทางหลงทาง
ส่วนใหญ่มันตรงอย่างเดียวพี่ ส่วนใหญ่อะครับก็คือจะหลบ control สองคือไม่ระวังงามันไปชนมันเกิดอุบัติเหตุได้ นะครับมันทำให้เกิดการเสียหาย เนี่ยครับคือสิ่งสำคัญ คือพี่อะใจเย็นๆแต่เข้าเกียร์หกเลย ทุกคนเลย ยกงาขึ้นก่อนได้
มันยังไม่ชินมือ
ได้เหยียบดิตีนเนี่ยเหยียบดิตีนพี่อ่ะ โทษทีเท้าพี่มันเป็นตัวเลี้ยวไง
อ๋อ
ไปไหนพอแล้ว อ่ะ แต่พี่ไม่ต้องเลี้ยงหยุดก็คือหยุดไงเหยียบคือหยุดอย่างเดียว
อ๋อ เหยียบหยุดอีกแล้ว
เอาใหม่ไปเดินหน้าใหม่ลองดู เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนพี่เดินหน้าอย่างเดียว เดี๋ยวผมวางงานก่อนนะอะไรเงี้ยพอถึงจุดแล้วหยุดก่อนให้ถึงจุดที่เราจะเก็บข้าวจุดแล้วหยุด หยุดปุ๊บระวังงา วางงาไปพอแทงเลยแค่นี้แหละ ไม่ต้องติดดินเอาแค่ไหนแค่นั้นก่อนมือใหม่ เห็นไหม อย่าให้โดนดิน ยกขึ้นยกขึ้น
ตายละตายข้าวแล้ว
อย่างเงี้ยมันจะยากเพราะมันจะสวนต่อไม่เป็นไรเป็นไม่ได้ก็คือกินดีกว่าไป ยกขึ้นหน่อย ติดดินแล้วพี่มา พอเกี่ยวเห็นไหมเวลาพี่เกี่ยวขวาเนี่ยจะมองลายยากเพราะเราจะมองฝั่งนี้เราต้องมองลายนู้นครับ
ใช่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 
มองงาซ้ายถ้าเกิดเราเกี่ยววนขวานะแล้วเรามองงาซ้ายให้มันกินข้าวให้เต็ม
ใช่
ยกงาขึ้นอีกครับพี่มันกินกำลังเยอะ พอแล้วพอแล้วแค่นี้พอเพราะเยอะกว่านี้มันคอหัก สบายสบายง่ายไหมโอ้ง่ายมากเลยไปแล้ว เป็นแล้วครับ50แรงม้า ตอนนี้เสียงไม่มีแล้วครับผม สบายสบายกินนิ่มโอ้ ดูรอบเครื่องด้วยนะครับใจเย็นใจเย็น รอบเครื่องตกครับอย่าให้รอบเครื่องตกนะครับถ้าหยุดคือหยุดเลยหยุดเลยหยุด ใส่เกียร์ว่างแล้วกิน อย่าให้เกินดิ เกียร์ที่หมด ปั๊บโอเคไหม พอยังโอเค อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเราไปเกี่ยวข้าวตั้งแล้วเราปล่อยข้าวกัน นี่เลยกดลงมาเลยปล่อยขา ปั๊บถอยหลัง อีกทีนึงอีกทีนึง ดึงเลยเนี่ยถอยหลังกันเลยเนี่ย นี่รถเราอะไรไม่ต้องเลี้ยวบ่อยแทงให้มันสุดไปเลยค่อยเลี้ยว พี่ไม่ต้องแต่งเหมือนรถยนต์พี่ให้มันเลี้ยวน้อยที่สุดพี่ ไปตัดล้ออีกแล้ว เนี่ย หรือไม่ก็เหยียบก็ได้ใช้ตีนเหยียบก็ได้จะง่ายกว่า
เนี่ยยิงซ้ายขวานี่นะ
ใช่กดดูดิ
เอาซ้ายขวาแล้วเนี่ย
ใช่แล้วกดดูดิ อ๋อ เกือบตกคอ
เกือบตกคอ
ไปนู่น อีกเที่ยวหนึ่งเดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวล้มกันต่อไป อีกเที่ยวหนึ่งอ่ะเขาเรียก control เองเลย ไปเลยลุยเลย ลุยลุย รถมันแรงอยู่แล้ว มี50ตัวใช้แค่20ตัวตอนนี้ ม้ามี50แต่ใส่แค่20ตอนนี้ โอ้ ไอ้ต้องลองของมันต้องลอง
ต้องลองต้องลอง
ของมันต้องลองเอาเลย เอาไปเลย ไป ยกงาขึ้นหน่อย อีกให้อยู่ระดับนี้ อีกหน่อยหนึ่ง ให้ยอดข้าวไม่โดนไอ้นี่มาก ข้าวมันจะได้เข้าไปตีได้ง่ายๆ โอ้เป็นแล้วไปกินข้าวได้แล้ว หิวข้าวแล้ว เกี่ยวเสร็จแล้วกินข้าวเลยหุงข้าว แทงมาเลยแทงให้สุดเลย เราแทงให้สุดลองดูข้าวล้มเลยให้หน่อยหนึ่งแทงข้าวล้มเลยลองดูลองดู ลองแทงดูช้าๆสโลว์หน่อย ได้ไหม โอเค